สวัสดีค่ะพบครีมนะคะในช่อง Cream Channel นะคะ วันนี้นะคะครีมก็จะมารับคำท้านะคะจากช่อง AUM_1234 นะคะ ก็ มาดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะให้รีวิวสกุชชี่ที่เป็นผลไม้ที่ชอบนะคะ ก็ นี่นะคะ จะเป็นแอปเปิลสตรอเบอรี่สับปะรดนะคะ ต่อไป จะเป็นสกุชชี่ที่ไม่ชอบนะคะ ก็ นี่ค่ะ ต่อไปนะนี่นะคะ ที่จริงไม่ชอบนะคะ เพราะว่าไม่สโลค่ะ เนื้อเขาจะแน่นมากนะคะ ต่อไปนะคะสกุชชี่นะคะที่ทำเองสโลนะคะ ก็ นี่ค่ะ นี่นะคะ หนามากเลยนะคะตรงนี้ หนามากเลยนะคะ เหมือนชิ้นใหญ่มากนะคะ จะเป็นสกุชชี่ทำเองนะคะ ก็ ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นสกุชชี่ที่ทำเองสโลเหมือนกันนะคะ ก็ ชิ้นนี้เลยนะคะ มีแท็กนะคะ ที่จริงสกุชชี่ทำเองของครีมนะคะมีเยอะนะคะ แต่ว่า ขอรีวิวเพียง2ชิ้นนี้นะคะ ก็ ต่อไปนะคะสกุชชี่ที่เป็น สีชมพูค่ะ ต่อไปนะคะสกุชชี่ที่เป็น สีฟ้านะคะ นี่นะคะสีฟ้าค่ะ และชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็นสกุชชี่นะคะที่เป็นสีแดงค่ะก็ แอปเปิลนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะคิมก็รับคำท้าเพียงเท่านี้นะคะ ก็ สำหรับนี้นะคะคิมก็ลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้คิมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคิมก็ลาไปก่อนค่ะ